นี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เวลา สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ น นะครับ ข้างหน้านี้สร้างสถานีรถไฟฟ้านะครับ สายสีม่วง สถานีวชิระนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ รถมันติดมากนะครับ นี่ผมถ่ายจากอาคารทีมังกรนะครับ ในโรงพยาบาลวชิระ นี่คือสวนนะครับ นี่อาคารเพชรรัตน์นะครับ นะฮะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนวมินทร์ อาคารวชิราวุธนะครับ นะฮะ เอาเร็วถ่ายจากอาคารที่มังกรนะครับ นะครับ นะฮะ เหมือนโรงพยาบาลเอกชนไหมครับ นะฮะ ถ่ายจากชั้นสองกำลังจะลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ไม่มี ผู้ป่วย แออัดนะครับ ที่นี่จะมีโควต้ารับนะครับ เมื่อ จำนวนคนเข้ามาเยอะก็จะปิด นะครับ นะฮะ จะปิดคิวนะครับ มี นะครับก็อยู่ชั้น จี นะครับ ข้างล่างนี่คือลงไปชั้นใต้ดินอีกสามชั้นนะครับ นะครับบันไดเลื่อนนะครับ นี่ทำกับทำฟันนะครับ ออโถอยู่ข้างล่างนะครับ นะฮะ ข้างหน้ารับบัตรคิวนะครับรับบัตรคิวข้างหน้านะครับ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือรับยานะครับ นะฮะ แผนกรับยา ก็ เดินชม ชมนะครับ จะพาไปเที่ยวที่ ศูนย์อาหารนะครับ ข้างนอกนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ บรรยากาศจะ ออกมาข้างนอกนะ ออกมาที่ทีมังกรนะครับ ออกมาแล้วนะครับ สวยไหมครับอาคารเก่านะครับ ที่ยังอนุรักษ์อยู่นะครับ อาคารนี้อายุเป็นเป็นร้อยปีนะครับ กว่าร้อยปีแล้วนะครับ สมัยก่อนที่จะเป็นโรงพยาบาลวชิระตรงนี้เป็นที่ ของเจ้านายผู้ใหญ่เก่านะครับ อายุกว่าร้อยปีนะครับ นี่เขามาปรับปรุงนะครับ นะฮะ ตอนช่วงนี้ โรงพยาบาลปรับปรุงพื้นที่ เยอะมากเลยนะครับ นี่เป็นบ่อบำบัด นะครับ นี่เป็นศูนย์อาหารนะครับหอพักพยาบาลหรูไหมครับ นะฮะ ยาวที่สุดโน่นนะครับ หอพักพยาบาลที่นี่นี่เจ๋งที่สุด นะฮะ เห็นไหมครับหอพักพยาบาลนะครับ ยาวถึงโน่นเลยนะครับ สุดโน่นตึกสูงที่สุดนั่นคือคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ เห็นไหมฮะที่สุดโน่น คณะพยาบาลศาสตร์นะฮะ ที่ศูนย์อาหารนะครับ มาศูนย์อาหารนะครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าอย่าไปเอออย่าไป เดี๋ยวเขาโทรมาเดี๋ยวเบอร์ให้
เพื่อเราชมศูนย์อาหารนะครับ นะฮะ ศูนย์อาหารอยู่ใต้ ตึก หอพัก พยาบาลนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ หอพักพยาบาลมีสอง อาคารนะครับ อันนี้เป็นช่องระหว่างอาคารนะครับ ก็ ใต้หอพักพยาบาล แห่งที่สองนะครับ นะฮะ อ้าวร้านนี้ ออกไปเลยออกไปแล้ว นะฮะ เซนตาเฟ่
วันนี้ค่ะ
คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณนะครับ ของมหาวิทยาลัยนวมินทร์นะครับ นะครับ อาคารเก่าอาคารแรกอยู่โน่นนะครับ สร้างมาเพิ่มนะครับ สร้างมาเพิ่มนะครับ โครงการก่อสร้างหอพักนักศึกษาพยาบาลนะครับที่เขาบอกไว้นะฮะ ครับฮารุฮาลาเลยครับ พวกคณะแพทย์ก็ยังอิจฉาเลยนะครับ นะหอพักของพยาบาลก็หรูหราหอพักของนักศึกษาแพทย์พยาบาลก็หรูหรานะครับ สังกัดกทมนี่งบเขาเยอะนะฮะ ไม่ต้องไปขึ้นขอกระทรวงสาธารณสุขนะฮะไม่ต้องไปแย่งกับใครนะครับ นะฮะกทม อันนี้คือถนนขาวนะครับ รถที่มาจากสังหีจะบังคับด้านเข้าด้านนี้หมดนะฮะตอนนี้นะครับเพราะว่าสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะครับ นะฮะ นะ นี่อาคารออฟฟิศนะครับ อาคารทางการศึกษานะครับ ส่วนข้างหน้านี้ศูนย์มะเร็งนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ พยาพยาบาลคณะ นักศึกษาพยาบาลนะครับ อันนี้ก็ อาคารศูนย์มะเร็งนะฮะ นะครับ นี่อาคารลานจอดรถ ที่ใต้สวนที่ถ่ายตอนคลิปแรกๆนะฮะต้นต้นต้นนะฮะที่เป็นสวนอยู่ข้างอาคารทีมังกร อันนั้นก็คือ ข้างข้างล่างก็คือเป็นลานจอดรถนะครับ นะฮะ ศูนย์มะเร็งนะครับ สิบเอ็ดชั้นนะครับ ตรงนี้เป็นอาคารบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับงบสองร้อยกว่าล้านนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ยังกำลังสร้างอยู่นะครับ บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ อันนั้นตึกเพชรรัตน์นะครับ นะฮะ โครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียส่วนกลางคณะแพทยศาสตร์วชิระ นะครับ นะฮะ เป็นอาคารสูงกี่ชั้นแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ไม่รู้กี่ชั้นไม่รู้นะฮะ ครับ ขนาดใหญ่เลยนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นถนนด้านข้างนะอันนี้คือ สำนักตรวจสอบการเงินเอออะไรนะการเงินของ ของทหารนะครับ ตรงนี้นะครับ ในแฟลตทหารนะฮะ ครับ นี่ถนนด้านข้างนะครับ แล้ววันนี้วันจันทร์เขาไม่ให้ขายของนะครับกทม นะครับ อาคารงานบริการผ้าซักรีด นี่หอพยาบาลนะครับ หอพักพยาบาล ตรงนี้คือบริเวณที่จะ ทุบสร้างตึกอาคารยี่สิบสามชั้นนะครับเห็นไหมฮะอาคารเก่าโดนทุบหมดแล้ว นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเดินตามช่องทางตรงนี้นะครับ นะฮะ ไปถึงโน่นเลยนะครับ อาคารวชิรานุสรณ์นะครับตึกเหลืองนะครับ นะครับ อันนี้คือ เสาเข็มสมัยก่อนนะครับนะฮะเห็นเขาบอกว่าต้นตะเคียนนะครับ นะฮะ นะครับ สมัยก่อนนี่ตอนที่ เอาตึกนี้ตึกตึกนี้แหละครับเป็น โรงพยาบาลนะครับ หลังแรกนะครับ นะฮะ อาคารทีมังกรรัศมีโชคนะครับ นะครับ มีส่วนนะครับ ใต้ส่วนตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับสูงเอ่อลงลึกเข้าไปห้าชั้นนะครับ นะฮะ ใต้ดินสองชั้นนะครับ อันนี้แผนกออโทนะครับ นะคนไข้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า วัยคนแก่ก็อย่างนี้แหละครับ กระดูกนะครับออโทปินิกนะครับ คนไข้เยอะ นะครับ มีเจาะเลือดนะครับ
คุณพัชนีโพมณีค่ะอยู่ไหมคะคุณพัชนีค่ะ
ข้างนอกนี่คือลานจอดรถนะครับ
คุณวรรณามุกลาพิโลค่ะคุณวรรณาอยู่ไหม
นะฮะ จานรถจานรถจานเออลานจอดรถชั้นชั้นที่สามแล้วนะครับเขาใช้รหัสว่า ดี สอง เอ นะครับ อยู่ใต้ สวนนะครับนะฮะ